บางคนคิดว่าถ้าอยากอีหม่านแข็งแรง ต้องละหมาดเยอะ ต้องถือศีลอด ต้องอ่านอัลกุรอานวันละหลายหน้า ใช่ค่ะ นั่นคือการเสริมศรัทธา แต่รู้ไหมว่าแม้การทำงานในแต่ละวันก็สามารถทำให้อีหม่านของเราสูงขึ้นได้ หากเราทำด้วยหัวใจเพื่ออัลลอฮ์ การทำงานอย่างสุจริตคือการทำอิบาดะห์ที่อัลลอฮ์รัก อัลลอฮ์ตรัสว่า และจงกล่าวเถิด จงทำเถิด อัลลอฮ์จะทรงเห็นการงานของพวกเจ้า งานที่คุณทำไม่จำเป็นต้องยิ่งใหญ่ในสายตาของคุณ แต่อาจยิ่งใหญ่ในสายตาของอัลลอฮ์ ถ้าคุณทำด้วยความซื่อสัตย์ อดทน และตั้งใจให้มันเป็นร่องรอยแห่งศรัทธา ไม่คดโกง ซื่อสัตย์เพื่ออัลลอฮ์ ไม่ขี้เกียจ ขยันเพื่อรับผิดชอบอามานะห์ ไม่บ่น พอใจในริซกีที่อัลลอฮ์แบ่งให้ ท่านนบีมุฮัมมัด ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม กล่าวว่า การเลี้ยงตัวเองและครอบครัวด้วยน้ำพักน้ำแรงของตนเองคือความสูงศักดิ์ ท่านนบีมุฮัมมัดกล่าวว่า ไม่มีการกินใดที่ดีกว่าการที่คนหนึ่งกินจากน้ำพักน้ำแรงของตนเอง การงานในอิสลามไม่ใช่แค่หาเงิน แต่คือการปกป้องเกียรติของเรา นั่นคือญิฮาดในรูปแบบหนึ่งของชีวิตประจำวัน จุดสมดุลของผู้ศรัทธาคือการทำงานด้วยมือและระลึกถึงอัลลอฮ์ด้วยหัวใจ อย่ารอให้ว่างถึงจะคิดถึงอัลลอฮ์ แต่อย่าลืมว่าระหว่างที่คุณทำงานก็สามารถเสริมอีหม่านได้ เพียงแค่เริ่มต้นด้วยบิสมิลลาห์ ทำอย่างซื่อสัตย์ และอย่าลืมว่าทุกริซกีที่คุณได้รับไม่ใช่เพราะฝีมือ แต่เพราะอัลลอฮ์ทรงประทานให้ ในอัลกุรอานบทที่ 18 อายะห์ที่ 30 กล่าวว่า และเราจะไม่ทำให้การงานของผู้กระทำดีต้องสูญเปล่า บางครั้งคุณอาจจะไม่ได้อ่านอัลกุรอาน ไม่ได้ละหมาดเกินฟัรดู ไม่ได้ถือศีลอดซุนนะห์ทุกวัน แต่หากคุณยังคงทำงานเพื่ออัลลอฮ์ในทุกวัน นั่นก็เพียงพอแล้วที่ทำให้อีหม่านของคุณเติบโตขึ้นในทุกวันได้ค่ะ อินชาอัลลอฮ์